เขากลัวที่จะเสียคุณไปบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจวางลงเอาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ มาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของคุณสถานการณ์ของคุณนะ 10 เหรียญ The World 6 ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุดิน พลังงานของคนเกิดวันเสาร์ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย พลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานที่ทุกอย่างในชีวิตอะมันโอเคนะ การงานดีค่ะ การเงินดีค่ะ ครอบครัวดีค่ะ เพื่อนดีนะคะ ทุกอย่างดูลงตัวไปหมดเลย แต่เรื่องของความรักนี่แหละ ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับการเติมเต็มสักที พอไพ่ The World เนี่ย มันเหมือนคุณเองนะคะ กับคนที่เรากำลังจะถามถึงเนี่ย เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์กันมานะคะ บางคนเจอกันผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ บางคนรู้จักกันผ่านเพื่อน ผ่านครอบครัวอะไรแบบนี้นะ แต่ก็มีระยะทางนะคะ ที่ทำให้คุณทั้งสองคนนะคะ มีความไกลกันอยู่ แล้วตอนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยที่เราเดินในความสัมพันธ์มาน่ะ มันดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก มันดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มได้จริงๆ แล้วก็วาดฝันความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ เยอะมากค่ะ แต่ในณเวลานี้คุณรู้สึกว่าทำไมมันไม่เหมือนเดิม ทำไมมันไม่มีความสุข ทำไมมันมีแต่ความเสียใจ ทำไมมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ที่เขาไม่รักษาน้ำใจเลย เพราะไพ่ The World ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอาการของคนที่ขาดความสุขความเติมเต็มในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ เรียกว่าทุกอย่างนั้นราบรื่นแหละ มีเพียงแค่ความรักอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือพลังงานที่ออกมาจากฝั่งของคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในฝั่งของเขาค่ะ The Hermit นะคะ 8 ไม้ The Hangman นะ พลังงานของคนราศีกัน พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนตัวของเขาเองอะค่ะ เป็นคนค่อนข้างคิดเยอะนะ แต่คิดเยอะนะคะ แต่ไม่ลงมือทำ เป็นคนขี้กลัว เป็นคนขี้กังวลค่ะ แล้วเป็นคนค่อนข้างยึดติดกับอดีตด้วย สมมุติว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาเคยทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เราตัดสินใจอะไรไปเนี่ย เดินไปตามสิ่งที่เขาตัดสินใจ แต่สุดท้ายแล้วมันไปไม่ถึงฝั่ง พอหลังจากนั้นมาเขาจะมีความกลัวไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องนั้นๆนะคะ อีกเลย เขาจะขาดความมั่นใจทันทีค่ะ เพราะ The Hermit ใบนี้น่ะ โดยปกติแล้วนะคะ จะเป็นคนที่คิดอะไรละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว ทำอะไรก็ต้องรู้ลึกรู้จริงอยู่แล้วนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรน่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนรักสันโดษด้วยนะคะ ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงแหละ แต่ตอนนี้เหมือนตัวของเขาอะค่ะ ไม่มีพลังงานของความเป็นตัวเองเลย ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยค่ะ มันไม่ขยับไปไหน แล้วที่สำคัญเลยนะ ไพ่8ไม้ของเขาเนี่ยค่ะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ The World ของคุณ ที่บีพูดไปว่า พลังงาน The World ของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้รับความสุขความเติมเต็มจากความรัก ฝั่งของเขาเจอ8ไม้นะคะ มันก็ชัดเจนค่ะว่าขาดการติดต่อสื่อสารกัน ไม่ได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน ขาดการพัฒนาความสัมพันธ์กันเหมือนที่มันเคยเป็นมา ทุกอย่างมันดูหยุดนิ่ง ทุกอย่างมันดูไม่มีอะไรนะคะ ดีเลยในตอนนี้ ซึ่งบางทีอะค่ะ มันอาจจะกินระยะเวลามาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ หรือเดือนสิงหาก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นมาสัก6เดือนแล้วนะคะ หรือ8เดือนแล้วแบบนี้นะ ระยะเวลานะคะ มันทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างนะคะ มันอาจที่จะไปด้วยกันไม่ได้แล้วหรือเปล่า เพราะตัวของเขาเองอะค่ะ ค่อนข้างมีความกังวลเหมือนกัน กลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอ กลัวว่าตัวเองจะทำผิดอีก กลัวว่าตัวเองจะไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ได้ เขามีความกลัวและความกังวลแบบนี้นะคะ มาตอบคำถามกันนะคะว่า คนคนนี้น่ะ เขากลัวที่จะเสียคุณไปบ้างไหม 6ดาบนะ 7ถ้วยนะคะ The Fool The Emperor 9ถ้วย และ The Lover นะคะ ใต้สำรับเป็น Temperance นะ ก็ต้องบอกว่าเขากลัวนะ อย่างที่บีพูดไปแหละว่าเขากลัวค่ะ กลัวว่าเขาจะไม่สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้ กลัวว่าตัวเองจะดีไม่พอนะคะ เพราะว่า The Fool เนี่ยที่ออกมาตรงนี้นะคะ เป็น The Fool ในด้านที่กลัวว่าสิ่งเดิมๆมันจะเกิดขึ้นซ้ำ เพราะเหมือนตัวของเขาเองก่อนที่เขาจะมาเจอคุณ ก่อนที่เขาจะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เหมือนเขาก็เคยผ่านสถานการณ์ความเจ็บปวดเรื่องของความรักมานะคะ ก็จากนิสัยของเขานี่แหละ การที่เขาเป็นคนนิ่ง การที่เขามีโลกส่วนตัวสูง การที่เขาเป็นคนคิดอะไรช้า ตัดสินใจอะไรช้า ไม่ค่อยให้ความชัดเจนนะคะ ไม่พูดจาให้มันฉะฉานไปว่าคิดยังไง รู้สึกยังไงนะคะ ก็ทำให้ไม่มีใครคบกับเขาได้นาน ทุกคนก็เบิร์นหน้าหนีกันไปหมดจนเขามาเจอคุณ แต่เขาเองก็ยังคงมีนิสัยเหมือนเดิมนะ นิสัยของเขาอะค่ะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเลยทำให้บางทีอะค่ะ เขาก็กลัวเหมือนกันว่าคุณน่ะนะคะ จะปล่อยมือเขาไปเหมือนกับคนอื่นหรือเปล่า คุณจะหันหลังให้เขาเหมือนกับคนอื่นไหม คุณจะรับนิสัยเขาได้ไหมนะคะ คุณจะต้องการเขาไหม ถ้าหากว่าเขาเป็นแบบนี้เนี่ย คือเป็นสิ่งที่เขาเองกังวลนะ แต่บีก็เห็นนะว่าต่อให้เขากังวลน่ะ แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้แสดงออกมาให้คุณได้เห็น สิ่งที่เขาทำมันคือการเฉย มันคือการนิ่ง มันคือเหมือนกับไม่ได้คิดอะไรนะคะ คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาไม่ชอบเราแล้วหรือเปล่า หรือว่าเราทำอะไรผิดทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะคะ หรือเราทำให้เขาอึดอัดหรือเปล่า คุณเองก็นิ่งไปด้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเลยทำให้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ กลายเป็นไปว่าต่างคนต่างก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ได้มีการขยับหรือว่าขยับอะไรต่อในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ก็กลายเป็นการหยุดพัฒนาอย่างที่บีพูดไปแล้วนะคะ แต่มันชัดเจนนะคะว่าตัวของเขาเองกลัวว่าจะเสียคุณไป เพราะหน้าไพ่ตรงนี้นะไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนนะคะไม่ได้มีเรื่องของครอบครัวไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบนั้นเลยค่ะมีแค่ทัศนคติความคิด ของตัวเขาเองล้วนๆเลยแล้วการที่เขาเองค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวด้วยอ่ะเราก็เป็นคนที่พูดน้อยนะเพราะว่ามันมีไพ่ The Emperor ขึ้นมานะคะ มีแค่นิสัยส่วนตัวของเขาเท่านั้นจริงๆค่ะที่เป็นประเด็นในความสัมพันธ์แต่เขากลัวว่าจะเสียคุณไปนะคะ เดี๋ยวมาดูจากพี่นางฟ้า พี่ Oracle ก่อนขอจากพี่ Oracle เพิ่มนิดนึงนะคะ เขาก็มองอนาคตกับคุณนั้นเนี่ย เขาก็มองสิ่งที่สามารถที่จะเป็นความสุขของกันและกันได้นะคะอันนี้เป็นไพ่ใต้สำรับนะ ต้องบอกว่านะคะเขากลัวนะกลัวว่าจะเสียคุณไปกลัวว่าจะถูกทิ้งกลัวความโดดเดี่ยวค่ะกลัวว่าคุณจะรับเขาไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ถึงขนาดบางครั้งเนี่ยนะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าขอพรเลยนะคะกับความรักของคุณแล้วก็เขาน่ะ เพราะว่าตัวของเขาเองอ่ะดูเหมือนแบบ เหมือนตัวคนเดียวยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนพลังงานของเขาอะค่ะเรียกว่าอยู่คนเดียวมาจนเคยชินน่ะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็กๆด้วยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยบางทีก็มีความแข็งกระด้างไปบ้างนะคะในการแสดงความรู้สึกนะแต่บอกได้เลยว่าเขากลัวนะกลัวว่าจะเสียคุณไปนะคะเพราะเขาเองก็ยังต้องการที่จะจับมือกับคุณอยู่ยังคงต้องการที่จะให้คุณนะคะเป็นคู่ของเขาอยู่นะคะพลังงานออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าเขาเองนะคะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะเสียคุณไป เพราะคุณเป็นคนที่สำคัญน่ะ แต่เขาเองก็ดูเป็นคนที่ปากแข็งหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องของความรักนะมันเลยทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันก็กลายเป็นความยากในการดำเนินความสัมพันธ์ แต่บีมั่นใจอย่างหนึ่งนะว่าตอนแรกที่คุณรักเขาอะค่ะเริ่มต้นความสัมพันธ์น่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆแต่น่าจะมาสะดุดหลังจากที่มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ในฝั่งชีวิตของเขาอาจจะเป็นผลกระทบมาจาก การงานของเขาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายหรือแม้กระทั่งการโดนออกจากงานนะคะหรือบางอย่างที่เขาตัดสินใจไปแล้วมันผิดพลาดอย่างที่บีได้พูดไปในพลังงานของเขามันเลยทำให้ตัวของเขาเองค่อนข้างมีความกังวลกลัวไปหมด ก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรมากมายนะคะ มาดูพี่นางฟ้านะ ไพ่ขึ้นมานะคะว่าเขากลัวนะกลัวการอยู่คนเดียวกลัวการถูกทิ้งนะคะกลัวว่าจะเสียคุณไป เพราะเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาน่ะมันคือพรหมลิขิตมันคือโชคชะตาที่นำพาให้เรามาเจอกันนะคะถึงแม้ว่าในตอนนี้สถานะความสัมพันธ์อาจยังไม่ได้ชัดเจนนะคะแต่สิ่งที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้ความรู้สึกความต้องการความปรารถนานะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขามีความกล้าและพร้อมจริงๆเขาจะพูดมันออกมานะ แล้วในอนาคตคุณกับเขานะคะ ก็จะได้มีสถานะที่ชัดเจนด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าในเวลานี้น่ะความรู้สึกอะค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งอยู่แล้วนะคะกับความสัมพันธ์ของคุณและก็เขาเนาะมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษนะคะที่ไม่เคยมีให้กับใครมาก่อนนะคะ กามเทพน่ะแผงสอนรักให้คุณและเขาได้มารักกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกที่พิเศษที่ไม่เคยรู้สึกกับใครจริงๆค่ะ มาดูวันที่วันเกิดนะคะแล้วก็ราศีนะ คนที่เกิดวันที่16คนที่เกิดวันที่22นะคะหรือคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันพุธหรือคนที่เกิดวันที่20ค่ะ ราศีพฤษภนะคะหรือคนที่เกิดวันที่2ราศีมีนนะคะหรือคนที่เกิดวันที่12ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็มี42 93 54 98เลข5 53แล้วก็36นะคะ โอเคค่ะครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ